ครับนี่ครับผลงานวันนี้นะครับ โอ้ตัวนี้ได้สักสี่ห้าตัวนี่ลาบเหมาะนะครับเนี่ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็วันนี้วันหยุด อีกหนึ่งสัปดาห์นะครับวันนี้กลับมาจะมาจอมป่าไอ้คลองนะครับ ไอ้คลองแถวๆบ้านนะครับกะตีเขาจอมปรากฏนะครับ จอมปรากฏญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่านี่วันนี้ไม่ได้ตกปรากฏนะครับวันนี้มาตก มาเปลี่ยนไอ้ปลากินพ่องนะครับกินแต่ปรากฏมาหลายคลิปหลายตอนแล้วนะครับวันนี้เปลี่ยนมากินปลาเก็ต พ่องนะครับ จะกินปลาหนังมาหลายคลิปหลายตอนนะครับวันนี้จะมาจอมปลาเก็ตนะครับก็เหยื่อดีใจนะครับก็เป็นไอ้ล้ำขนมปังนะครับอันนี้ก็ผสมเหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับบ่ได้จอมมาเมื่อแล้วนะครับหน้าดินนะครับวันนี้จะมาลองดูกัน นะครับ เปลี่ยนปลากินพ่องนะครับกินแต่ปลากดปลากดนะครับ วันนี้จะมากินปลาเก็ตพ่องนะครับมา รุ่นมาติดตามด้วยกันนะครับว่าจะได้ นักได้น้อยนะครับของในน้ำนะครับมาครับมารอติดตามชมด้วยกันครับ บ่ได้จอมเมินแล้วนะครับ ไอ้ขอเบ็ดพอขึ้นสนิมหมดแล้วนะครับ มาเคาะสนิมทำรอบนะครับตกนะหน้าดินนะครับ เหยื่อดีใจกับใจล้ำขนมปังธรรมดานะครับบ่ได้ใส่สูตรเหยื่อสูตรอย่างนักนะครับ บ่จำสูตรหน้าดินบ่ได้แล้วนะครับตกแต่ปรากฏเมินแล้วนะครับ วันนี้เอามาเอามาสามหลังนะครับเบ็ด มาลองดูมาลองดู บ่ได้จอมเมินแล้วนะครับหน้าดินนะครับ แต่นี่จะเป็นพวกปลา ปลากระมังปลาตะเพียนนะครับ นักนะครับ ถ้าฟุกก็มีพวกไอ้ปลาเพี้ยนะครับปลากานะครับ ก็มีพ่องนะครับปลาสวายนะครับมันแล้วแต่ฟุกนะครับของในน้ำนะครับแน่นอนบ่ได้นะครับ เราติดตามด้วยกันนะครับ นี่ก็ปั้นเหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมลงนะครับ ครับ นี่กับบรรยากาศที่ของตกปลานะครับ ที่มีห่มก็ชำชานะครับ ที่นั่งในมดวันนะครับห่มนะครับ บรรยากาศบรรยากาศนะครับ ของนี่ก็สุดปุ่นนะครับที่เคยปลาไปพอจำป่านะครับไอ้สุดของไปถึงของละพีพัฒน์เลยนะครับ หน้าเหมาะเหมาะนะครับ นั่งพักผ่อนไปนะครับอันนี้กับอากาศเริ่มไอ้น่าจะเข้าหนาวนะครับลมแต่เจ้านี่ลมหนาวมากนะครับลมแห้งนะครับช่วงนี้ น่ารอฝนหมดไปก็น่าจะเข้าหนาวแล้วนะครับอยุธยานะครับ น่าจะติดหน้านี่ก็เริ่มหนาวนะครับ โอ้เสียดายก็กล้วยนะครับขุดออกหมด ปลาตะเพียนใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ไส้ยังสวยแล้วนะครับ ห่มหมดวันนะครับนี่นะครับ มาจำได้นะครับ ครับนี่กระบายแล้วนะครับ ปลาก็ยังกินเรื่อยๆอยู่นะครับ จะจะสู้กินตอนเจ้าไม่ได้นะครับตอนเจ้านะตอนเจ้าในกินดีอยู่นะครับ ครับช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายโมงเนี่ยเริ่มกินห่างๆนะครับได้กินอยู่นะครับ ก็พอได้ครบได้กินนะครับวันนี้นะครับ จำเล่นๆนะครับนี่ก็อยู่บ้านบ่ได้นะครับมันหยุด พอได้ครบได้กินอยู่นะครับ ปลานุ่มปลานิ้นมาตัว เจียจะหมดเลยนะครับเดี๋ยวสักกำก็จะกลับบ้านกันนะครับ กับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนพลัดถิ่นหากินหลังคันด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ่าย อู้ห้องบ่อู้ห้องนะครับบางที บ่ได้อู้อย่างนักนะครับ คบว่ากันนะครับ นะครับวันนี้ครับ พอได้กินนะครับ เปลี่ยนเป็นปลาเก็ตห้องนะครับกินกับปลานังมาหลายคลิปหลายตอนแล้วนะครับ อันนี้กับปลากระมังนะครับไปทอดนะครับ ทอด กับไอ้ตำมะฮุวหมูแรงนะครับ ครับ คลิปนี้ผมมีอย่างนักครับกับคนพลัดถิ่นหากินหลังคันคงจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ นี่ครับ ผลงานวันนี้นะครับ โอ้ ตัวนี้ได้สักสี่ห้าตัวนี่ลาบเหมาะนะครับเนี่ย ปลาตะเพียนนะครับ ไอ้ปลานิลตัวนั่นนะครับ ครับ ไส้สวยๆเลยนะครับ ครับ ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนพลัดถิ่นหากินหลังคันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวทำปลาไว้ทอดกันนะครับ